สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมมอสวชิรากรนะครับผมวันนี้อยากจะ ชวนคุณผู้ชมนะมาพูด ถึง อารมณ์นะครับ อารมณ์โกรธ อารมณ์ ที่เขาเรียกว่าอะไรวุฒิทางภาวะอารมณ์นะครับ มาดูวิธีสังเกตว่าคนที่มีภาวะทางอารมณ์สูงหรือต่ำเนี่ย นะครับเขา มี การใช้ชีวิตในโลกโซเชียลอย่างไร นะครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเรา หรือใครบางคนอ่ะคุณลองสังเกตดูถ้าแบบเขาโกรธหรืออะไรแล้วมีการที่โพสต์ด่าลง สื่อโซเชียลมีเดียนะไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้า หรือ ตอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมือนกับมันจะต่างอะไรกับเด็ก ที่เขาเรียกว่าอะไร งอแงหรือ ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหรือเหมือนแบบฟีลไม่พอใจแล้วก็งอแงเรียกร้องอะไรต่างๆนะ ควบคุมสภาวะวุฒิภาวะอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะเพราะว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยมันคือ ตัวกำหนดทางเดินชีวิตด้วยอันนี้ก็แบบ ที่มันทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าวุฒิภาวะทางภาวะอารมณ์ต่ำเนี่ย อนาคตไม่มีทาง ที่จะแบบ สำเร็จหรือแบบอนาคตไม่มีทางที่จะแบบสูงขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไม่มีวันแบบได้ทำงานใหญ่ๆสำเร็จหรือแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆถ้ามันยังทำให้คุณโมโหหรือแบบ คุณวุฒิภาวะทางภาวะอารมณ์คุณไม่ได้ คุณก็แทบจะไม่ค่อยสำเร็จเลยนะครับ คนที่ไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรอดทนอดกลั้นอย่างเงี้ย ไม่สามารถรอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องการแบบรีบด่วนเนี่ย อันนี้มันเหมือนกับเรา ไม่ได้แบบอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรในกฎของธรรมชาติเนาะ ผมเชื่อในเรื่องของการที่ ความพยายามหรือความมุ่งมั่นเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้ว เรา ใช้วินัยในการดำเนินชีวิตเรารอคอยได้อ่ะ นะครับอันนี้มันจะทำให้เราแบบมีฐานที่แข็งแรงมากกว่าต่างจากคนที่ เขาแบบ รอคอยความสำเร็จไม่ได้ทำเล็กๆน้อยๆไม่เห็นผลแล้วก็เปลี่ยนไม่เห็นผลแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างอื่นไม่เห็นผลแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเรา ใช้เวลาแบบ ไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่นะครับ อยากสำเร็จในเรื่องนึงทำพอออดๆแอดๆแล้วก็เปลี่ยนไปอีกอย่างนึง ทำออดๆแอดๆอีกแล้วก็เปลี่ยนไปอีกอย่างนึงอย่างเงี้ยคุณรอไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับผม เลยทำให้ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ความอดทนต่ำนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าไม่พอใจอะไรบางอย่างอาจจะมีการ เขียนด่าหรือ โทษสังคมหรือ ใช้คำพูดที่หยาบคาย ออกไปทางสื่อโซเชียล อันนี้บ่งบอกว่าเป็นคนที่แบบนี่แหละ วุฒิภาวะอารมณ์ต่ำแล้วก็ ใจไม่นิ่งพอ ใจไม่นิ่งพอนะไม่มี ความรับผิดชอบในตัวเองค่อนข้างที่จะต่ำเพราะว่า ถ้าคุณ มีหน้าที่ที่แบบรับผิดชอบในตัวเองหรือแบบดูแลตัวเองหรือรักตัวเอง 100% คุณจะไม่ทำแบบนี้ลงโซเชียลอย่างแน่นอนนะครับ คุณสังเกตดูคนที่เคย ไม่รู้สิ ด่าคนอื่นลงโซเชียลหรือแม้แต่แชร์ในเรื่องของการที่มัน หัวรุนแรงหรือแชร์ในเรื่องของการที่ มีการตบตีกันอย่างเงี้ยแล้วก็แชร์ อาจจะด้วยอยากให้คนอื่นเห็นเพื่อนๆใน Facebook เห็นหรือ อยากจะให้คนอื่นมาสนใจตนเองหรืออะไรแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นการที่ มันไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะครับ แทนที่เราจะแชร์สิ่งดีๆแชร์สิ่งที่ มันเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันแต่กลับแชร์ในสิ่งที่มัน ต่ำตมหรือสิ่งที่ รุนแรงอ่ะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยสร้างสรรค์แล้วก็ จิตใจของคนที่แชร์เขาทำด้วยอะไรอะไรแบบเนี้ย นะครับผมคุณเลือกได้นะครับคุณเลือกได้ว่าจะ เวลาโกรธจะโพสต์จะด่าอะไรใครคุณก็ลองคิดดูก่อนนะครับหรือจะแชร์อะไรออกไปเนี่ย นะครับ คุณก็ลองคิดดูก่อนว่าผลที่มันตามมามันโอเคกับคุณไหมอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่ามันก็ เหมือนกับว่า คนอื่นก็สามารถตัดสินคุณได้เลยนะครับจากสิ่งที่คุณแชร์อย่างเงี้ยเป็นแบบพื้นฐานเลยถ้าคุณแชร์แต่เรื่องเลวร้ายเรื่องร้ายๆความรุนแรงอะไรต่างๆคนที่เป็นเพื่อนใน ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็จะตัดสินคุณได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบความรุนแรงคุณเป็นคนที่ชอบ เรื่องที่แบบ หยาบคายทำร้ายจิตใจกันอะไรกันแบบเนี้ยนะครับซึ่งเขาจะไม่อยากที่จะอยู่กับคุณอย่างแน่นอนเขาไม่อยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอน นะครับผม ฉะนั้นแล้วเราเลือกได้นะครับผม ก็ลอง ปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับแล้วก็ คนดีๆอาจจะเข้ามานะครับนำโอกาสดีๆมาให้นะหรือสุดท้ายแล้วก็จะได้ชีวิตดีๆนะครับอย่างที่ตามหานะครับผม รอให้เป็นด้วยนะครับ แน่นอนมันไม่ง่ายในช่วงแรกๆทุกคนมันยากเสมอ นะครับผมมันยากเสมอนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าอย่าโพสต์ด่าใครเลยนะครับ อย่าเที่ยวไปคอมเมนต์ด่าใครเลยนะครับผม การเป็นคนดีมัน ไม่ใช่การออกไป ด่าคนนู้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ และต่อให้ด่า คนที่ชั่วมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าทำให้เราเป็นคนดีขึ้นเลยอะไรแบบนี้ นะครับเห็นหลายคนเลยที่แบบเอะอะก็โพสต์ด่าแม้กระทั่งบางคนที่แบบ โพสต์ด่าคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้นะครับผม นะครับซึ่งต่างจากถ้าเราแบบเปลี่ยนนิสัยแบบไม่โพสต์ด่า เฉยๆอ่ะ ไม่ไปรับเอา รับสิ่งอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับไม่กำไม่ยึดให้มันหนักอ่ะ ผมมองว่าอันนี้เราจะ มีความคิดที่ถูกต้องมากกว่าการที่เรา ไปเห็น คนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไปโพสต์ด่าไปคอมเมนต์ด่าอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นความคิดที่แบบผิดมากๆเลย นะครับ สุดท้ายแล้วก็ วุฒิภาวะทัศนคติสำคัญมากนะครับผม อย่าโพสต์ด่าใครต่อให้เขาจะชั่วแค่ไหนก็เป็นเรื่องราวของเขานะครับกรรมใครกรรมมันนะครับผม เราดีของเราอยู่ของเราก็โอเคแล้วนะครับผมโอเคก็ฝากไว้นะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมมอสวชรากรขอบคุณครับ